ดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงอัตโนมัตินะครับควบคุมโดย Arduino Uno พร้อมกับตัวเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ ในที่นี้เราจะใช้ แอล ดี อาร์ ทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้า ตัวด้วยกันครับโดยติดตั้ง แอล ดี อาร์ ในแต่ละตัวเป็นแบบครึ่งวงกลมครับเพื่อทำหน้าที่ในการรับแสงในแต่ละมุมที่มีความแตกต่างกัน ในขณะที่พระอาทิตย์นั้นนะครับเคลื่อนที่อยู่นั่นเองครับโดยในสองตัววงจรของ แอล ดี อาร์ ตัวนี้นะครับก็จะทำการต่ออนุกรมหรือว่าเป็น voltage divider กับตัวค่า อาร์ หนึ่ง เค ครับเพื่อทำหน้าที่เป็นวงจรแบ่งแรงดันนั่นเองครับโดยเราจะทำการจ่ายแรงดันอยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์ครับเมื่อมีแสงมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ จะทำให้ค่าความต้านทานของตัว แอล ดี อาร์ เปลี่ยนแปลงไป ก็จะทำให้แรงดันที่ตกคร่อม แอล ดี อาร์ นั้นเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ฉะนั้นครับเราจึงสามารถที่จะนำส่วนของตัวแรงดันตรงส่วนนี้ครับไปต่อเข้ากับตัว Arduino Uno โดยผ่านพอร์ต Analog to Digital Converter ครับหรือแปลง Analog ไป Digital บนบอร์ด Microcontroller ของเรานั่นเองครับสามารถทำให้เราอ่านค่าความเข้มแสงในแต่ละมุมของตัว แอล ดี อาร์ ได้ โดยถ้าเกิดมีแสงมาตกกระทบ แอล ดี อาร์ ตัวไหนมากที่สุดก็จะทำให้ค่าความต้านทานต่ำสุดทำให้แรงดันตกคร่อมตรงส่วนนั้นต่ำสุดด้วยเช่นกัน เราจึงสามารถที่จะทำการหาค่าแสงที่สูงสุดได้ โดยการอ่านค่าแรงดันที่ต่ำสุดนั่นเองนะครับ ในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Servo Motor นะครับ ซึ่งเป็น Servo Motor ขนาดใหญ่ครับที่จะทำหน้าที่ในการหมุน เป็นตัวขับเคลื่อนในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์ให้หมุนไปตามตำแหน่งต่างๆที่ แอล ดี อาร์ นั้นตรวจจับแสงได้มากที่สุดเป็นมุมค่าต่างๆกันนั่นเองครับ ส่วนของตัวระบบโครงสร้างในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวอะคริลิกนะครับ ซึ่งเป็นนะครับอะคริลิกเป็นแผ่นพลาสติก ใสนะครับที่มีความคงทนค่อนข้างสูงนะครับ สามารถที่จะทำการรับน้ำหนักของตัวแผงโซลาร์เซลล์ได้ในขณะที่มันหมุนนั่นเองครับ และเนื่องจากว่านะครับตัว servo motor นั้นครับกินกระแสค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นครับเราจึงต้องใช้ในส่วนของตัว Step Down Converter ครับที่จะทำหน้าที่ในการแปลงแรงดัน ซึ่งในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบครับ เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ของตัว Arduino Uno ได้เลย แรงดันตรงส่วนนี้ก็จะแบ่งให้กับตัวบอร์ด Arduino Uno และทำการแบ่งให้กับตัว Step Down Converter ครับเพื่อแปลงลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์ เพื่อทำหน้าที่ในการขับในส่วนของตัว Servo Motor ต่อไป เพราะว่าในส่วนของตัว Servo Motor ขณะที่มันทำงานเนี่ยนะครับ มันก็จะกินกระแสค่อนข้างเยอะเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของตัววงจรให้ดีที่สุด ฉะนั้น เราจึงต้องใช้ในส่วนตัวแปลง Step Down Converter นะครับแปลงจาก สิบสอง โวลต์เหลือมาเป็น ห้า โวลต์เพื่อจ่ายแรงดันให้กับตัว Servo Motor นั่นเองครับสำหรับตัวแรงดันในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์ตรงนี้ทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำไปอย่างเช่น ใช้ประโยชน์อื่นๆได้อย่างเช่นเป็นนะครับจ่ายให้กับตัวหลอดไฟแสงสว่างก็ได้ หรือชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ ขนาดเล็กก็ได้เช่นกัน เพราะว่าในขณะที่ตัวโซลาร์เซลล์นั้นหมุนไปตามแสงเพื่อหาทิศแสงที่มากที่สุด ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรับแสงของโซลาร์เซลล์นั้นมากที่สุดด้วยเช่นกันครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับในที่นี้เราก็จะทำการเตรียมในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์ครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบ เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ของตัว Arduino Uno ของเราได้เลยนะครับเนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์ในขณะที่มันผลิตแสงอาจจะมีค่าแรงดันไฟฟ้าไม่มากพอ ฉะนั้นเราจึงอาจจะต้องใช้แบตเตอรี่หรือในส่วนของตัวอะแดปเตอร์เพิ่มเติมนั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการจ่ายแรงดันให้กับตัวบอร์ด Arduino Uno ของเราโดยการเปิดสวิตช์ไฟนะฮะ เมื่อเราเปิดสวิตช์เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยจะทำการหมุนหาค่าแสงที่มากที่สุดก่อน เนื่องจากว่าในที่นี้ครับผมได้ทำการตั้งในส่วนของตัวเซนเซอร์เนี่ยภายในห้องแลบในการทดสอบของผมนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ จะเห็นว่าตัวบอร์ด Step Down Converter ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า โวลต์นะครับเพื่อเอาไว้สำหรับในการเลี้ยง servo และในส่วนของตัวเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ นั่นเองครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัวไฟฉายขนาดเล็กครับส่องนะครับให้เปลี่ยนแปลงไปตามในแต่ละมุมของตัวเซนเซอร์นะครับ เราก็จะเห็นสังเกตการหมุนของตัวโซลาร์เซลล์นะครับอ่า ในที่นี้ครับเราลองเปลี่ยนตำแหน่งแสงนะฮะของตัวไฟฉายของเราเนี่ยก็จะสามารถสังเกตได้ว่าตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ของเราก็จะหมุนไปตามทิศทางของแสงที่แปรเปลี่ยนไปในแต่ละมุมของตัวแสงที่ตกกระทบกับตัวเซ็นเซอร์ของเรานั่นเองครับทำให้นะฮะตัวโซลาร์เซลล์ของเรานั้นหมุนตามหาแสงที่มีความเข้มสูงสุดได้ณที่ตกกระทบกับตัวเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ ของเรานั่นเองนะครับอ่า ครับผมนี่คือการทำงานในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงที่มีความเข้มสูงสุดนะฮะโดยใช้เซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ ร่วมกับตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno ของเราครับ เพื่อเป็นระบบควบคุมหลักนะฮะร่วมกับตัวเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ ของเรานั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ โซลาร์เซลล์หมุนตามแสงนะครับ โดยใช้ Arduino Uno เป็นตัวควบคุมหลักร่วมกับตัวเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ นะฮะแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ